พระเอก สรศักดิ์ภักดี ติดตามด้วยนางเอกเนตรนภาลูกธนบุรี
นา วดี จอมเจ้า ไม่เคยจะเศร้า เลยนอง อยู่กับเมีย เกิดก่อ ชีวิตตัวนอง สดใส นอกจากเมีย แล้วละก็ พี่จะไม่ขอ รักใคร ใช่ จังเมีย บัดนี้ สัญญาไม่เคยแล้ว ดีมากนะจ๊ะ ขอบคุณ เมียจ๋า เสด็จพี่นารดี รักเจ้าคนเดียว ชีวิตนี้ เสด็จพี่มอบให้กับเจ้าพร้อมกับราชโอรสของเรา
สุดยอดเลยค่ะที่พระองค์ท่านทรงเอ็นดูให้ความเมตตาหม่อมฉันแต่หม่อมฉันอยากให้เจ้าพี่แบ่งความรักจากหม่อมฉันให้กับองค์ราชบุตรองค์น้อยด้วยนะเพคะ
แน่นอนสิจ้าเมียจ๋าเสด็จพี่รักเจ้ายังไงก็รักราชโอรสลูกของเราเท่ากับเจ้าเท่านั้น
เจ้าพี่ทอดพระเนตรดูสิเพคะ ดูสิราชโอรสของเราไม่งองแงไม่อ้อนเลยเห็นไหมเพคะ
น่ารักน่าชังเลย
เหมือนเสด็จพี่
เหมือนเมียเจ้าเหมือนกัน
เจ้าพี่
เพราะฉะนั้นแล้ว เสด็จพี่ยังไม่ได้ตั้งชื่อลูกเลย ทหาร ฟังข้าพเจ้าบัดนี้ข้าพเจ้า
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
หยุดอะไรกันเนี่ยหยุด หยุด อะไรเนี่ย เจ้าทำอะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ไหนบอกมาสิ ทำไมถึงไล่ตบตีกันมา มันเกิดเรื่องอะไร
ก็คือว่า ก็เนี่ย มาแย่งผู้ชายของหม่อมฉันเพคะ
แย่งผู้ชายใครเหรอ
ชื่ออะไรนะลืม
มึงทำอะไรเนี่ย
ขอเดชะก็กระหม่อมชั้นมังนาลาถวายบังคมพระองค์ท่านพระยะค่ะ
มังดาลา
นั่นแหละเพคะนั่นแหละเพคะ
พระหลานหลวงของกูตบตีกันมาสาเหตุเกิดจากมึงนั่นเหรอ
ขอเดชะ ก็กระหม่อมขอยอมรับด้วยความจริง ที่ฝ่าฝืนกฎเหล็กของทหารมีใจแอบรักให้กับ องค์หญิงสุรัตน์วดี
สุรวดี นี่เธอมีความรักกันแล้วหรือ ทำไมเสด็จอาไม่รู้เรื่องก่อน
หม่อมฉันไม่อยากให้เรื่องมันเป็นเรื่องใหญ่นะเพคะ
แต่เขาไม่ได้รักเจ้าไม่ใช่เหรอแล้วทำไมถึงตบตีมา ไม่ยอมให้กับผู้ชายก็ไม่ได้รักเจ้า
ขอเดชะทรงได้โปรดบัดนี้แสนยานุภาพจากอมรพละนำทัพโดยตองขยี หักด่านแตกแล้วพี่ค่ะ
ไม่ไม่ขึ้น
สั่งมาเถิดพะยะค่ะ
เอาเถอะถ้าหากว่าเจ้ารักพระหลานหลวงเราจริงๆก็ ยกกองทัพไปในครั้งนี้ได้ชัยชนะกลับมาเราจะจัดพิธีแต่งงานให้เจ้าไปด้วยกันเราจะเป็นทัพหลวงตามไป
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ ข้าพเจ้าขอทายข้อนี้
ครับในเมื่อศึกสงครามจากทองลี
กูจะฆ่ามัน
สงครามได้เกิดขึ้น